บ่ได้ปลูกดอกหญ้าโตนี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยว้ายพังเบิด ออกมาโอ้ยโอ้ยพญายเสม แตกเหมือนละป้าหญ้า เอ้ยพังหมดอีกละหญ้า ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เรียบร้อยก้อนนี่ <laughs>
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
อ่ะโอ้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  ถอยหลังตำหมา
เสียงกันยัง
อ่ะผู้ใดสิได้ออกข้างนอกขอเสียงนี่ เฮ้
เสียงครับเสียง
สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วก่อนจะดูคลิปขอยอดไลค์ด้วยนะคะแม่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ
เสียงเสียง
เป่าปากซื่อๆ
เป่ายังปาก
เป่าปาก เป่าให้มันป่องสิ เออ เอาซอยกันถอดเออถอดออก ยับออกเถอะไม่ตกใส่หัวได้
เสียงกันเสียงเสียงเสียง เสียงกันเสียง
ขอเสียงแน่สาวหลอด
เสียงสาวซ้ำหน่อยนะ
สาวหลอดขอเสียงแน่สาวหลอด หลอดเอ้ย สร้างเถ่า <laughs> สร้างเถ่าหน่อย ห้องจนเหี่ยวแตก มาออกมา
เสียงกันก็เสียงกันก็ออกเสียงกันเสียงกัน
<laughs> นี่นะ
เสียงกันเสียงกัน เสียงกันเสียงกัน เสียง เสียงกันเสียง เสียงกัน เสียงกันเสียง เสียง เสียง เสียงเสียงเสียง เสียง เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงกันเสียงกันเสียงกัน เสียงกันเสียง
เออ
เสียงเสียง
จางกะสิมี
เสียงกันเสียงแอหน่อยนะ
อ่ะออกมา
เสียงแอหน่อย
มาเลยจ้า มาเลยจ้า พุ่น เอา ขามันสิขัดอยู่นะปองหนนะ ไปอาบน้ำ อย่าไปดึงตัวนั้นนะ อย่าดึงเล่น หืมหืม เคาะปากเจ้าของ เออ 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 นั่น นั่น อย่าดึง ไว้ หลุดปึ๊ด แม่ออกมาแล้ว มา ไป ไปเลย ไปเลย จวดอย่างเดียว ออกข้างนอกแล้ว จวดอย่างเดียว จวดเลยจ้า จวดเลยจ้า จวดจาด จวดจาด
ไป เอาน้ำก็เร็ว
งับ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  แม่บ่มานำ <laughs> แม่บ่มานำ โค้งไว้งับเลย ตีโค้งไว้แท้บุดอ่ะ
เหยียบสายยางเขาไหมล่ะ
เบิ่งเด้อ มันสิแย่งสายยางแม่เพิ่นนะ
ยกขา ไปเหยียบ เออ
นั่น ดื้อแย่งได้อีหลีวะ
อย่าดึงตรงนี้ พุ่น พุ่น ลูก เดี๋ยวพุ่น
เอ้า แย่งกันแล้ว เอ้า ศึกชิงสายยาง ระหว่างแม่กับลูก
เขาไปเหยียบสายยางได้หยัง
เหยียบดักไว้เนาะ กับดักไว้
ออกมาพอ
ออกมาพี้ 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 เร็วๆ
ไปว่ายาก เขา
เขา อุ๊ย
ไปเหยียบสายยางไว้
แกล้งแม่แหละ เหยียบสายยางแม่ไว้แล้ว ออกมา ออกมา เออ นั่น เหยียบอีกแล้ว เยี่ย นั่น หลุดจ้อยหม่องต่อ มาเสียบเลย พุ่น พุ่น หลุดหม่องต่อแล้ว มันบ่ไหล
เอาไปเห็นน้ำ
โตป่วนเลย ดื้อ ฮู้หม่องก็ได้บัดนี้ ฮู้หม่องก็ได้บัดนี้ นั่น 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 โอ้ย เหยียบ
เหยียบตัวอย่างนะ
คนละเตื้อ คนละเตื้อ น้ำยิงออกเบิด นั่น
ไอ้เขา
นี่ตัวป่วนเนาะ <laughs> ป่วนได้ใจเลย ไปเล่นกับพี่ปีล้อก่อน ไปลูก ไป ไป นั่น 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 เออ ไป ไป ไปหาพี่ปีเด้อ หาพี่ปีเด้อลูกเด้อ ไปหาพี่ปีไป
คนอยากกินน้ำ เปิดสายยางคือคนไหนกินไป สายยาง
ไป ไปมากินพี่ก็ได้มามามา มา มา มาแม่พามากินพี่มา มาพี่มาพี่มาเออ อีหลามาเอาพี่ดีกว่าเออคนเก่งมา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  แล้วแม่เอาสายยางให้มา เก่งถาว่าเอิญมากกะแลนมาน้ำก้นแล้ว ใส่มัน ส่วนน้ำมันอยู่หม่องใดใส่แนมหาเบิ้งอย่าเหยียบสายยาง ใส่แนมหาผุนน้ำมันออกปองใด อ่ะกินเลยเออ โอ้เด็กหน่อยอยากกินน้ำ กินไปกินมัน หิวน้ำแห้งเรียกมาก็มาเลย กินน้ำแล้วมีแห้งได้บัดนี้ กินน้ำแล้วมีพลัง อ่ะได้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 ดึงไปไหน <laughs> เผลอมาได้ <laughs> เด็กน้อยจอบลอยได้สายยางปุ๊บแลนปั๊บเลยว่ะ เออ ตัวป่วนเลย อ่ะพี่มาพี่มาพี่ ไปเล่นยังในเขาเล่นยังอยู่นั่นมาพี่เร็วเร็วเร็ว เออ อะไรเงี้ย อะไรเงี้ยอุ้ยลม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  อุ้ยลมแรงมากอุ้ยอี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  อี อี อย่าเปะ เออเออ เตะพร้อมเตะพร้อมนี่ นี่ นี่บ่ยอมอย่าเก็บ ขั้นแล้วบัดนี้ เออ โชว์พลัง ไปใส่อีก มาเอาแล้วมาเอาแล้วมาเอาแล้ว เอ๊ะ เครียดบ่ได้สายยาง หยุด บ่เอาบ่เอาบ่เอาไปพุ่นเลย ไปพุ่นพุ่นพุ่นแม่นอนแล้วแม่นอนแล้วแม่นอนแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ฮ่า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  อย่าไปอย่าไปออกมา บ่ได้ปลูกดอกหญ้าโตนี่ เฮ้ยเฮ้ยว้าย พังเบิด ออกมาโอ้ยโอ้ยพญายเสม แตกเหมือนละป้าหญ้า โอ้ย ผุดโพ่อีหลีได้เนาะ มันก็เหลือเกิน เล่นอยู่ดีๆ จึงเล่นไปบุป่าหญ้าได้เสยมังเลยนี่แหม ป่วนเกินไปแล้ว หยุด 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 เอาไว้ตะปลูก เอาไว้ตะปลูกลูก มันจะบ่มีหญ้ากิน มันจะบ่มีหญ้าปลูกเด้ เออ เล่นดินอยู่พี้ โว้ย อันนี้แค่เปียกน้ำแค่ครึ่งเดียวนะ พวดอะ พวดอะ ไอ้ยา ไปเร็ว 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 ตัวป่วนน้อย ตัวป่วนน้อย <laughs> ออกมา ออกมา เร็ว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  ไปเร็ว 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 โอ้ย พังหมดอีกละ หญ้า ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว เรียบร้อย กอนี่ <laughs> ตัดโลดนี่ ตัดเอาให้แม่กินเลย เอา ห้ามล่วงนะ ป่าแตกเบิดเลย เฮ้ย สิพาลูกเข้าบ้านแล้ว บอกให้เข้าบ้าน สิพากันเข้าบ้านแล้ว หาพี่กาแฟวะนั่น พี่กาแฟนอนอยู่นั่นเร็ว ไปเร็ว หาพี่กาแฟเร็ว เมื่อกี้คือวิ่งอ้อมกอไผ่หาเขาอยู่ แต่มองยังไม่เห็นพี่กาแฟ พวด เด้อ ม่วนเขาละ พวด สนุกเลย พวด เย่ ทานนี่แม่ บ่เข้าบ้านแม่นบ่ แล่นมาหาพี่กาแฟแล้วบ่นี่ ไปกาแฟพาน้องเข้าบ้าน แฟพาน้องเข้าบ้านเร็ว มาแล้ว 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 แม่มาแล้ว แม่วิ่งไปหาพี่ปี หนูวิ่งมาหาพี่กาแฟ แค่ละเสียง เออ เสียง มาเข้าบ้านไปลูกมา กาแฟพาน้องเข้าบ้านเด้อ ไปกาแฟพาน้องเข้าบ้านเด้อ ไปพาน้องเข้าบ้านพาน้องเข้าบ้าน ไปเลย เข้าไปเลย ไป ไปบะไปบะพุ่นเขาเข้าไปละ เอาโดดคือพี่กาแฟ <laughs> ฮึบโอ้โอ้ เอา ติดพุงนานนั่งตันทางเขาไว้อีก ไปเข้าไปเข้าไป โอ้ยขวางทางแม่ไว้แล้วนี่ แม่ไปบ่ได้แล้ว นั่น ลีลาขนาดวะ ลีลาขนาดวะ เบิ่งนั่งควง <laughs> อุ๊ย <laughs> ถอยลัดตั้งเขายัง <laughs> ไปตายเข้าไปนั่น ตายเข้าไปเลย นั่นเตะดักหน่อยๆเข้าไปเลยตาย ไปเลยตายไปเลย
พอแล้วพอแล้ว
ห่วงลูกอยู่ ไปเฮ้ย กว่าจะไปได้นะ เข้าไปเลยบ่ต้องออกมานั่นนั่น นั่น ลูกออกมาขึ้นแม่ก็สิบ่ไปเลยนี่ <laughs> แม่ห่วงลูก ไปเลยตายบ่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวก็เล่นเข้าไปเองบ่มีหมู่ นั่นเห็นบ่ โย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  เฮ้ยโจโจโจเฮ้ยโจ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  <laughs> แสบหน่อยเอ้ย บ๊ายบายจ้า